ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวโจ้ยาวสาวลึกเพื่อสึกวัดใจใส่เต็มที่บทจีกันมาจะได้ระเบิดทีเดียวเอาเลยครับยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ใส่กันมาแบบที่ว่าโอ้ขี้สูสีกันเหลือเกินเลยจ้า
โอ้โหจังหวะคู่ขี้สูสีดูดีกันมาอยู่ว่าจากดาราน้องของคะแนนเป็นสิบแปดแปดสักสามารถทานทันความความวิ่งไวของความพิชิตจากพิษณุโลกได้ด้วยพิษณุโลกกับสระบุรีคู่ขี้สูสีดูดีกันมาเลยทีเดียวหัวท้ายเสมอกันไปหัวท้ายเสมอกันครับแต่แต่แต่ของตัวโอ้ปิดไปหนึ่งร้อยแปดสุดท้ายจะเป็นของใครขอเสียงท่านผู้ชม
ผู้เบิกผู้แย่
เอาเลยครับตอนนี้ไหลไหลลงมาครับไหลมาที่ที่สองแล้ว พรพิชิตสิงห์สวยนาวานั้นพี่น้องจากพิษณุโลกจากนารายณ์พี่น้องจากเสาให้สระบุรี เที่ยวนี้
มาแล้วจ้า
เอาเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพรักอย่างสูงครับมาดูเที่ยวนี้ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เด่นและไม่สั่งหมาครับพระสุธาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟตาโคตาไฟตาโคตานี้มาดูซิว่าเรือวิถีภาษาบาดามีนามว่าพอพิชิตสิงห์สมัยนาวาเจอใครไม่เจอใครไม่เจอกับจักรนารายณ์จักรนารายณ์พี่น้องจากเสาไห้ว่าแล้วก็เปิดผายหงายมือใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวโจ้ยาวสาวลึกเพื่อสึกวัดใจใส่เต็มที่บทจีกันมาจะได้ระเบิดทีเดียวเอาเลยครับยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ใส่กันมาแบบที่ว่าโอ้ขี้สูสีกันเหลือเกินเลยจ้า
โอ้โหจังหวะคู่ขี้สูสีดูดีกันมาอยู่ว่าจากดาราน้องของคะแนนเป็นสิบแปดแปดสักสามารถทานทันความความวิ่งไวของความพิชิตจากพิษณุโลกได้ด้วยพิษณุโลกกับสระบุรีคู่ขี้สูสีดูดีกันมาเลยทีเดียวหัวท้ายเสมอกันไปหัวท้ายเสมอกันครับแต่แต่แต่ของตัวโอ้ปิดไปหนึ่งร้อยแปดสุดท้ายจะเป็นของใครขอเสียงท่านผู้ชมท่านผู้เชียร์หน่อยมาดูว่าพรพิชิตกับจากนาลัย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 พรพิชิตพรพิชิตจากนาลัยพรพิชิตพรพิชิตและแล้วก็
เข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกาบทั่วไปไม่เกิน สี่สิบ ฝีพาย รอบชิงชนะเลิศเที่ยวแรกระหว่างเรือพรวิชิตสิงห์ไสวนาวา ร่องน้ำแดงกับเรือจักรนารายณ์ร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือพรวิชิตสิงห์ไสวนาวาเป็นฝ่ายชนะค่ะ
เจ้าหน้าที่